อันนี้ก็จะมีสีเขียวนะเบอร์ 18 เข้าไปช่วยนะคะส่วนที่เป็นตะไคร่น้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมีสีขาวซึ่งเป็นสีที่ จะเป็นสีของก้อนหินซึ่งเราจะเห็นทั่วๆไปที่เวลาที่ก้อนหินส่วนนี้โดนแสงและน้ำ ไม่ถึงนะคะน้ำไปไม่ถึงก็จะทำให้ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สว่าง เพราะส่วนที่เราเห็นเข้มในที่ไกลๆเนี่ยเพราะเป็นส่วนที่ไม่โดนแสงแล้วก็เป็นส่วนที่มีตะไคร่น้ำเกาะ เวลาโดนน้ำก็จะเห็นดำทะมึนแต่ถ้าเวลาโดนแสงแดดซึ่งน้ำลดลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้ก้อนหินก้อนนั้นสีสว่างมากขึ้น อันนี้ก็จะแบ่งก้อนหินชัดเจนนะคะโดยใช้สีขาวเป็นตัวทำให้ ก้อนหินก้อนนั้นเด่นขึ้นมา เราจะเห็นว่าก้อนหินเนี่ยแบ่งเป็นระดับนะคะอันไหนอยู่ก่อนอันไหนอยู่หลังแล้วก็อันไหนเข้มอันไหนอ่อน ส่วนที่เข้มจะเป็นส่วนที่ มีความลึกนะคะมีความ จะพูดว่าไงดี มีส่วนที่ซับซ้อนเข้าไปนะคะ ส่วนที่สว่างก็จะเป็นส่วนที่อยู่หน้า ด้านหน้าแล้วก็มีส่วนที่เป็นเงาเนี่ยรอบๆข้างๆเท่านั้น แบบอยู่ที่มือพี่เขานะคะเพราะนั้นเลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เราชะเง้อแล้วก็ยังไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าด้านหน้าของชายทะเล เราจะเห็นก้อนหินชัดมาก ก้อนนี้นะคะเมื่อมองไกลๆเนี่ยเราก็จะเห็นส่วนที่สว่างกว่าส่วนอื่นและเป็นส่วนแรกที่เห็นก่อนก้อนอื่นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเด่นชัด สีก็จะอ่อนลง อันนี้เป็นการทาแบนๆไปก่อนนะคะแต่เราก็ให้ ถ้าคนที่ถนัดหรือคนที่วาดมาหลายๆรูปแล้วก็จะรู้ว่าต้องแยกแยะโดยการใช้สีอ่อนสีแก่ใช้ส่วนที่หลบมุมหรือว่าเอามุมนี้โชว์มุมนั้นเก็บเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องฝึก พอสมควรนะคะแล้วก็ได้ ต้องลองวาดผ่านมันมาหลายๆรูป ซึ่งในระยะเวลา2 เดือนนะคะ ก็จะวาดรูปได้ กี่ภาพนะคะสำหรับ ภาพดอกไม้
2 เดือน
ถ้า2 เดือนนะตั้งแต่เราเปิดเทอมกันมาพี่จรวยพรวาดรูปสีน้ำมันไปได้10 กว่าภาพ
ประมาณ
10 กว่าภาพนะคะซึ่งเป็นภาพดอกไม้และทิวทัศน์แทรก10 กว่าภาพนี่จำหน่ายด้วยนะคะก็ไปหลายรูปแล้วเหมือนกัน นี่คนที่อยู่ว่างๆนะคะอยากให้ลองไม่จำเป็นต้องวาดภาพสีน้ำมันนะคะอาจจะหัดวาดภาพลายเส้นก็ได้ ซึ่งได้ขยับ แขน ได้จินตนาการ ได้เพิ่มพูนความรู้และก็ทักษะนะคะในการวาด ไม่จำเป็นต้องใช้สีน้ำมันไม่จำเป็นต้องเล่นสีน้ำใช้ปากกาหรือดินสอเวลาไปไหนเจอตรงมุมไหนหรือภาพไหนที่ต้องการสามารถสเก็ตได้ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ จะสามารถวาดรูปโดยที่ไม่ต้องเลียนแบบใครนะคะ สามารถวาดรูปด้วยจินตนาการของตัวเองเอาอันนี้มาเพิ่มตรงนั้นเอาตรงนั้นมาเพิ่มตรงนี้ ได้ภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะก็จะเป็นภาพที่ผู้คนสนใจนะคะ อย่างของเราเนี่ยเลือกเกาะพีพีมาเนี่ย บางท่านเคยไปก็จะอุ้ยนี่เกาะพีพี แต่เราเขารู้เราก็เลยรู้สึกจืดไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยรูปนี้ที่ไหนเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนกัน ตื่นเต้น ประหลาดใจโอ้ยที่ไหนสวยจังอยากไปแต่เปล่าไม่มีนะคะไม่มีจริงเพราะเป็นภาพที่เราเอานู่นนิดนี่หน่อยประสบการณ์ของเราที่เจอ ตามสถานที่ที่เราไปนะคะแล้วเราสเก็ตมาแล้วเราลองมาลงใส่สีดู ก็จะเป็นงานที่ได้จากงานของเราเอง อันนี้ก็จะเป็นความ นูนของก้อนหิน ซึ่งมีระดับของการวาดโดยใช้สีระยะของสีและน้ำหนักสี ส่วนที่เห็นเป็นสีขาวๆนั่นยังเป็นพุ่มไม้นะคะซึ่งเดี๋ยว เราก็จะลงสีเขียวเอาไว้ ส่วนที่เป็นสีขาวนั้นไม่ใช่เครื่องบินนะคะ บนนั้นก็จะเป็นก้อนหินที่เป็นรูปร่างแปลกๆ
ใช้สีเขียว เทาเขียว
ที่จะรวยพรบ่นนะคะใช้สีเขียว ใช้สีเขียว บางทีพูดอยู่กับคนตัวเองนะคะภาพการวาดภาพนี่ก็จะสร้างโลก ส <laughs> ร้างโลกของตัวเองขึ้น แล้วก็แปลกเวลาวาดโมโหก็โมโหตัวเองลงไปได้ไงสีนี้หรือไม่ก็ลงเท่าไหร่ก็ไม่เกิดสีนั้นหรือลงไปแล้วก็ไม่ได้รูปนี้โมโหตัวเองค่ะ แล้วตัวเองก็ต้องมาแก้เอง ทะเลาะกับลูก
บางทีปลายผู้กันนะคะบางทีเราเช็ดไม่หมดแล้วมันเป็นสีอื่นใช่ไหมฮะแต่ใจเราอยากจะลงอีกสีนึงเราก็จิ้มสีนี้ไปแต่ว่าในผู้กันนะมันไม่สะอาดพอที่เราจะ
ค่ะ ไม่สะอาดใช่ค่ะแต่ครูเป็นครูคงไม่เดือดร้อน คือสีน้ำมันเนี่ยบางท่านจะใช้พู่กัน เป็น10บางท่านก็จะใช้อันเดียว สึกแล้วทิ้ง ใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งเป็นอันๆแต่บางท่านจะมีสีหนึ่งก็พู่กันหนึ่งเลย พอสลับไม่ได้งงค่ะทีนี้
เหมือนกับเวลาเราผิดไปแล้วมันต้องมาแก้สีที่ได้จะให้เหมือนไงฮะ
งง ค่ะ
เราต้องการความเหมือนไงแล้วเวลามันผิดไปแล้วเนี่ยมัน
โมโหตัวเอง
ต้องมานั่งแก้ใหม่ คือไม่ได้สีตามที่ต้องการ
มีบ่อยค่ะในแผนกจะมีบ่อยแบบนี้ ล้างแล้วไม่สะอาดบ่นนะคะตัวเองล้างเองด้วย งั้น สีที่เราลงไปบางทีจะมีสีอื่นมาปนอยู่บ้างก็ไม่ต้องเครียดกับเขานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพอถึงเวลาตัวนั้นเราจะใช้ส่วนอื่นมาแก้ไขได้ มีพู่กันมากมายนะคะ10 อัน10 สีก็10 อัน แต่พอทำเข้าจริงๆก็ใช้อยู่อันเดียว ล้างแล้วล้างอีก ก็ทำให้วุ่นวายพอสมควรแต่ เวลาเราทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมีแค่ 2-3 อันคือระดับของขนาดพู่กันเท่านั้นเองค่ะ มีระหว่างเล็กกลางใหญ่3 อัน ก็จะพอกับการวาดรูปแต่ละครั้งนะคะวันนั้นที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมีเบอร์6เบอร์10แล้วก็ เบอร์12วันนี้เราก็นำมาเบอร์6เบอร์10และเบอร์12ขึ้นมาแต่พี่ใช้เบอร์10 10เท่าไหร่อยู่12และ14อยู่
14 ค่ะ
14 ค่ะงั้นมีเบอร์14กับ12และเบอร์6ขึ้นมา อันนี้เป็นการระบายสีแบบเนื้อที่กว้างๆถึงใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่ใช้ ใบ ที่เกาะอยู่บนก้อนหินเนี่ยเราจะใช้พู่กันเบอร์6เดี๋ยวเราจะเล่นส่วนที่เป็น ตะไคร่น้ำให้ดูนะคะ อันนี้ใช้เบอร์เล็กค่ะพี่ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นการบ้านแล้วค่ะสีเขียวแตะซอกๆก้อนหินที่เห็นอยู่ ลงนั่นแหละค่ะแปะลงไปได้เลยเพราะนี่เป็นพุ่มไม้ ซึ่งวันนี้เราได้